สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่านี่คือต้นอะไร ต้นอะไรคะ นี่ ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรเนี่ย มะยงชิดค่ะ มะยงชิดนะคะทุกคนดูนะคะ ออกลูกดกเต็มต้นเลย นี่ พอผลแก่นะคะ ก็จะมีสีเหลืองแบบนี้นะ สีเหลืองนวลอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าผลอ่อนนะคะ ที่เพิ่งออกใหม่ๆนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน นี่ ผลอ่อนนะคะ ที่ยังไม่สุกนะ นี่เขียวนะ เขียวแบบนี้ เอ๊ะ ไอวี่เห็นมีเขียวตรงไหนอีก นี่ลูกเล็กๆ อันนี้เพิ่งเกิดมาก็จะเป็นสีเขียว อันนี้คือผลแก่เต็มที่แล้วนะ จะเหลืองแบบนี้ นี่เขาเรียกมะยงชิด เขาเรียกว่ามะยงชิด ใครอยากกินบ้าง อันนี้นะ มะยงชิด นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มะยงชิด ต้นนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วนะ ดูลำต้นสิ ลำต้น นี่แข็งแรง ต้นใหญ่เบ้อหูมาเลยทุกคน นี่ลูกเต็มต้นเลยนะเนี่ย ดู วันนี้ก็อากาศแจ่มใส แจ่มใสจัดเลยดูทุกคน ร้อนขนาด ดูแลยังไงเหรอต้นนี้แค่รดน้ำอย่างเดียวเลยปุ๋ยเป่ยอะไรก็ไม่ได้ใส่นะ แต่ได้ข่าวมาว่า เขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยที่เบอร์หลังสูงนะคะ จะได้หวานเนาะ จะได้หวาน ปุ๋ยน้ำตาลทรายจะได้หวานเขาบอก เดี๋ยวต้องลองใส่บ้าง ดูดิ เดี๋ยวจะได้เวลาเก็บ ก็อยากจะเก็บอยู่แล้ว อยากจะเก็บอยู่แล้ว เนี่ย ก็เก็บได้นะ ก็เก็บเลย เก็บเลยแล้วกัน ดึงเลย ดึงเลย ดึงเลยง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ให้มาชมมะยงชิดที่บ้าน แล้วก็จะเก็บไป เนี่ย เก็บไป เก็บไปฝากใครดีเนาะ เห็นไหม ต้องได้เก็บอะมีสาระหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจวีนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า